หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการสัมภาษณ์ของนักแสดงชายชื่อดังแม็ค วีรคณิศร์ กานต์วัฒนกุล ในรายการโปรโมทละคร มักกะลีที่รัก ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์และเขียนบทสรุปถึงความไม่เหมาะสมของพฤติกรรมของเขาต่อหลิงหลิงนางเอกของละครการตอบสนองแบบนี้ของแม็คก็ได้รับความสนใจจากสาธารณชนมากมาย ความเห็นของสาธารณชนโดยทั่วไปเกี่ยวกับพฤติกรรมของแม็คนั้นแย่งใจและไม่เหมาะสม เนื่องจากการทำท่าทางและพูดคำพูดที่ไม่เหมาะสม ในสภาพการนั้นส่งผลให้หลิงหลิงและสาธารณชนรู้สึกไม่สบายใจและไม่พอใจต่อพฤติกรรมดังกล่าวนับเป็นการละเมิดที่มีลักษณะการแพร่กระจายอย่างกว้างขวางในสังคมออนไลน์และยังเป็นการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อคำพูดและพฤติกรรมที่ควรมีในบทบาทของนักแสดง เรื่องนี้ยังเปิดโอกาสให้สนับสนุนหรือการแก้ไขพฤติกรรมในอนาคตโดยหลังจากการแพร่กระจายข่าวดังกล่าวแม็ค ก็ได้ทำการออกมาให้คำอภิปรายและขอโทษจากสาธารณชนผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเอง โดยเขายังแสดงความตั้งใจที่จะระมัดระวังในพฤติกรรมของตนในอนาคตเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาและไม่สร้างความไม่สบายใจให้กับคนรอบข้างอีกต่อไป ผลจากเหตุการณ์นี้อาจเป็นการเรียนรู้สำคัญต่อการปฏิบัติตนของนักแสดงและบุคคลในวงการบันเทิงอื่นๆในอนาคตและยังเป็นแนวทางในการเสริมสร้างการเข้าใจและการยอมรับความผิดของตนเองในการต่อสู้กับปัญหาเกี่ยวกับ sexual harassment ในวงการบันเทิงอย่างเป็นรูปธรรมและเข้าใจถูกต้องตามกฎหมายและความเหมาะสมในสังคมได้อย่างชัดเจนและมีประสิทธิภาพในอนาคต